ผมกูก็ไม่ฟูแล้วอะตอนแรกยังฟูอยู่เลยอะกูเจอโกงมึงหัวกูรีบหมดเลยเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาแต่งหน้า ลุคอะไรคะ
Rocky Chick
ชื่อลุคแปลกๆเนอะ <laughs> แต่ก็คือเหมือนกับก็สไตล์แบบเข้มๆอะเนาะอ่า rocker rocker มา
ล็อกล็อกหน่อยอืม อืมอืม ตาเข้มเข้มปากเบลอๆหรือไม่ก็แบบนี้ก็ได้ค่ะ
ใช่ ยังไงก็ได้ค่ะ
เต็ม steam อืมยัง
ก็เราไปดูกันเลยไหมว่าเรามีขั้นตอนการแต่งอะไรใช้อะไรยังไงบ้างเนาะโอเคไปดูกันเลยค่ะ
อืม ดูกันเลยค่ะ
เดินไป
ปิ้ว <laughs> คือจะไปตรงไหนเธอบอกโอเค ไป
ก่อนอื่นเราจะเริ่มจาก <laughs> การปิดสิว <laughs> เราปิดสิวทุกทุกสัปดาห์
วันนี้เมย์จะเริ่มจากการแต่งตาก่อนนะคะ ของเมย์จะเริ่มด้วย base สีดำนะคะ ใช้อะไรก็ได้ เมย์ใช้ eye pencil eye liner อะลงเลย โลด เปลี่ยนใจแล้วก็ใช้ primer ก่อน
มาห้ามาห้ามาห้า
คราวที่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
พรุ่งนี้จะซื้อตับย่างมาวางยาเบื่อให้หมด <laughs> คือเราเป็นคนชอบแต่งหน้าลอยๆของเรานะ ใครจะบอกว่าสีไม่ได้มันก็ <laughs> เรื่องของมัน <laughs> เรามีความสุขกับการแต่งหน้าวอกๆของเรา เราก็จะทำต่อไป
อยากจะบอกว่ายังไม่ได้เหลาอันนี้เจ็บ เดี๋ยวไปเอาที่เรา
เรายังไม่ได้กันคิ้วเลยอะเมย์ <laughs> อันนี้เราจะกันคิ้วให้ดูนะคะ แล้วก็จะเอาลูกคิ้วออก
ของเมย์ก็ลงเบสสีดำไปให้ทั่วตาเลยนะคะ
ตอนนี้ก็มีสิวเม็ดใหญ่มากนะคะ ขึ้นมาตลอดเวลา เฮ้ยแต่มันแบบเม็ดใหญ่มากเลยอะน่าเกลียด แต่มันปิดยังไงก็ไม่อยู่เนาะ ถ้าเม็ดมันใหญ่นะ ไม่มีใครเกิดมาหน้าเกลี้ยงหรอก
ไม่ใช่ทุกคนต้องมีตา มีไม่จมูกไม่ปาก
เออใช่ อย่างน้อยก็ต้องมีสันจมูกที่โด่งขึ้นมา
อ่ะหลังจากลงไปแล้วก็เบนนะคะ
เราก็ใช้รองพื้นทับไปที ถ้าเรามีความสุขกับหนังหน้าเราแล้ว เราก็หยุดรองพื้นได้แล้วนะคะ จริงๆแล้วมันมีทุกอย่างมันมีวันหมดอายุนะคะ มันเราต้องบางทีเราต้องดูเขาเขาส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยบอกหมดอายุแต่เราต้องนับเอาเอง อย่างรองพื้นอย่างเงี้ยก็
สองปี
อืมสองปี
อืม
พอสองปีไปแล้วเนี่ยเรากดมามันก็เริ่มบูดบูดกินบูดบูด
แต่เรายังใช้อยู่ไหมใช้เพราะซื้อมาเท่าไหร่หลายพัน
ใช่ หลายพัน อันนี้มันเป็นแป้งแบบเป็นแป้งฝุ่นที่เทมาเป็นสีเหลืองอะก็ทาไป วันนี้หน้าเราวอกไปหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไร ปกติเราก็ไม่ต้องแต่งหน้าวอกขนาดนี้ก็ได้ <laughs> นี่คือสนองนี้ตัวเอง ต่อไปก็ทาแป้งแล้วก็โปะ
ไม่ผิด
โปะรองพื้น เอ๊ะ โปะเค้ก แป้งเค้กลงไปนะคะ
สโลแกนของเราโตแล้วทำอะไรก็ได้
โตแล้วทำอะไรก็ได้ ใช่ค่ะ
แปลว่าแต่งแล้วเรารู้สึกแบบ happy ไม่ต้องไปแคร์มันมากหรอกคนอื่นเนี่ย
อืมวันนี้เราแต่งหน้าเออ ใช่ แต่มันก็นิดนึงนะ ถ้าเขาทักว่า เอ้ย วันนี้เธอแต่งหน้าแปลกๆนะ เราจะเขียนคิ้วก่อน
อันนี้ก็ลงขอบตาล่างด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใช้สีเครฟนะคะจาก Urban Decay Naked Basic นะคะ ใช้สีดำเนี่ยค่ะ สีดำ มีสีดำอะไรก็ใช้ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้อง palette นี้
ใช่ อันนี้เราจะลง ก็จริงๆเราไม่ได้ลง Eye Primer แต่เราจะลงอันนี้แทน Twisty Cream Eyeshadow ของ Benefit ทาไปแล้วก็มันเป็นเนื้อครีมแล้วต้องใช้มือปาดมันด้วยนะคะ มันจะเป็นก้อนปาดให้มันบางที่สุด เสร็จแล้วเราจะลงอันนี้ก่อนนะคะ มันเป็นของเกาหลีนะ พี่เราซื้อมา เราเราจะลงสีน้ำเงินเป็นเบสไว้ก่อน เราค่อยมาเติมความอ่อนเข้มอะไรยังไงทีหลัง เราก็ลงไปสีน้ำเงิน น้ำเงินเทาดำนี่แหละ คือ rocker ในความจำกัดความของพวกเรา เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวลงไปวางยาเบื่อหมาก่อน <laughs> เห่าไม่หยุดเลย ก็หลังจากหลังจากที่ดูด้วยสายตาก็รู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ แล้วก็เติมได้ ครั้งมันฟุ้งๆไปก่อน อ่า
ไม่พยายามทำให้มันเป็นเขาเรียกอะไร V shape นิดนึงนะคะ ให้ตามันดูเฉียวๆนิดนึง ใครอยากทำ W ก็ได้นะ
X Y Z ก็ได้แล้วแต่ นี่นี่นี่เราใช้อันนี้นี้นี้ อันนี้เป็นสีนี้เราลงหัวตา ถึงเราจะเป็น rocker แต่ต้องการความวิ้ง <laughs> วิ้งแบบดำๆมีความสุข
หลังจากเราลงสีดำไปแล้ว เราก็จะมาลงสีน้ำตาลนะคะ palette นี้นะคะ สีน้ำตาลชื่อว่า French นะคะ แต่ว่าสีน้ำตาลอะไรก็ได้ค่ะ แค่จะเป็น เป็นสี blend เฉยๆนะ เพราะว่าสีดำอย่างเดียวรู้สึกเหมือน
มันดูไม่ไม่ค่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ดูเหมือนเดินตบ
ไม่ความโดดเด่น
หัวต่อยอะไรอย่างเงี้ย
นี่เราไม่ได้สีนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ยังไม่ใช่สีอายแชโดว์ที่แท้จริงนะคะ เราแค่ลงไว้เฉย แล้วเวลาเรา blend มันจะง่ายขึ้นเราลงเลือกลงสีอ่อนก่อน ต่อไปเราก็จะมาลงอันนี้ อายแชโดว์ของ Victoria's Secret อันนี้นะคะ อันนี้ อันนี้ เราจะใช้สีดำเนี่ยแหละ Outer Corner อะไร มันก็เข้าใจตั้งเนาะ แต่เราก็ช่างมันเถอะ <laughs> เฮ้ย เราลืมบอกไปอ่ะ เกือบลงละ
อ่า
เราจะต้องเอาสำหรับเรานะ เราจะใช้แป้งที่มันเป็น loose powder รองใต้ตาก่อน อาจจะดูแบบ อาจจะดูไฮในช่วงแรกๆ เพราะว่ามันจะดูเหมือนกับหน้าเธอติดเลอะอะไร
คือถ้าแมวเดินออกไปจากบ้านไม่ต้องเอาข้าวสารมาปาหรือว่ากระเทียม
เราก็เริ่มลงสีดำนะคะ ลงจากข้างในก่อนเนี่ย ค่อยๆ เบลนออกไปข้างนอก
คีย์ของลุคเมย์ก็คือการ blend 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 นะคะ ถ้า blend ไม่ดีจะแบบ มีอุกกาบาตดาวเคราะห์อะไรอยู่บน
จะดูแย่ จะดูเป็นลุคที่พลาด
เหมือนเดิมค่ะ ดินสอเขียนตาเหมือนเดิมเลยนะคะ ใช้เขียนขอบตาล่าง ไม่ใช่ขอบตาล่างเขาเรียกว่าอะไรนะ ขอบตาด้านในอ่ะ แล้วก็ข้างบนอ่ะ
ตอนนี้เรารู้สึกมองอะไรไม่ค่อยเห็นอะ <laughs> ผมขาวๆเข้าตาเราไปหมด ก็เวลาใช้แป้งรอง <laughs> อย่าใช้แป้งเย็นนะ <laughs> มันจะแสบตา เลือก คือเราใช้อะไรก็ได้แต่เราก็ต้องเลือกนิดนึง ว่ามันมีเมนทอลอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แป้งข้าวเจ้าข้าวสาลีก็ไม่ควรใช้
ใช่ มดจะขึ้น
เดี๋ยวหมด แสดงว่าเป็นคนตาหวาน
ใช่ นี่คือคำจำกัดความว่าตาหวาน เป็นรากศัพท์ อยู่ดีเราก็อยากเติมสีขาว ที่หัวตาเรา โอเค ตอนนี้เราก็ blend มันแล้ว
อืม
blend มันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาผงที่ใต้ตาเราออก เนี่ย เอาออกให้หมด
ด้วยความที่มันดำไปแล้วเราก็อยากจะเพิ่มสีสันอะไรนิดนึงให้ดวงตา เราก็จะใช้ไซส์ขานะคะ สีข้างรถที่เราบอกเทปที่แล้วนะคะ
ใช้บ่อยมากเลยนะคะ ไซส์คาเนี่ย มันแบบ มันสารพัดประโยชน์นะ
อืม เอามาลงบริเวณเขาเรียกว่าอะไรอะประมาณเนี้ยแถวๆเนี้ย
โอเค ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาหลังจากเอาผงใต้ตาออกไปแล้ว ย้ำนะคะว่าอย่าใช้แป้งเย็น แสบตาจริง จริงแสบตา ต่อไปเราก็จะใช้ดินสอเขียนขอบตานะคะ เขียนไป ไม่งั้นมันจะดูแบบว่าไม่ค่อยดำพอ ใช้ดินสอเขียนขอบตาเขียน
ให้มันดูชีนๆหน่อยไม่ไม่ดำมาก
อันนี้นะคะ เวลาเราเขียนเราก็เขียนให้มันหนานิดนึง แต่หัวตาก็ไม่ต้องหนามาก หางตาก็ให้มันเป็นเชฟเดียวกับตรงเนี้ยที่เราเบลนเอาไว้
อืม ต่อไปหัวตานะคะ เราก็จะใช้สี Verve จาก Urban Decay สองนะคะ สีจะออกเงินๆหน่อย เราก็จะใช้สีนี้ในการไฮไลท์หัวตานะคะ วันนี้เราจะไม่ลงอายไลเนอร์นะสำหรับลุคนี้นะคะ เพราะว่าลงไปก็ก็ไม่เห็น
ใช่ เขียนขอบตาล่างด้วย ตอนเราแต่งเราก็คิดว่าโอเคเราจะแต่งให้เข้มที่สุด แต่ถ้าเกิดเราคิดถึงตอนล้าง เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เราเปลี่ยน เราเปลี่ยนธีมกันไหม น้ำตาจะไหลนะ นิดหน่อย แต่ว่า เราจะบอกว่า
คือแบบคนคิดธีมนี่แบบสุดๆเลยนะตอนแรก
ขอทิชชู่หน่อย ใครคิดไม่รู้
<laughs> ตอนแรกนี่นี่ตอนแรกก็บอกว่าเรามาแต่งร็อคร็อคกันเถอะ
อืม
สักพักหนึ่งวันต่อไปเราเอาแบบให้ป่วยที่สุด
เราจะเราจะมีทริคคือตอนนี้น้ำตาเราจะไหล แต่ว่าเราลงเราปูกระเบื้องที่หน้าเราไว้ แล้วก็ไม่อยากให้มันเป็นรอยเปื้อนใช่ไหม เราก็จะบอกว่าต่อมน้ำตาของคนน่ะ มันอยู่ที่หัวตาตรงนี้ ถ้าเรากดกดไปตรงเนี้ย อืม มันจะซับได้ โอเค น้ำตาเราหายไปแล้ว เราเป็นคนที่ตาเรามีสองชั้น
จะกลายเป็น
แต่พอเราเราลืมตามันจะเหมือนมีชั้นเดียว เหมือนเขาเรียกว่ามันหลบในสำหรับตาเรานะ แล้วก็แก้ปัญหาด้วยกัน ปาดอายแชโดว์เยอะๆ แบบให้มันสูงๆขึ้นไปจากรอยพับตาอย่างเงี้ย มันจะได้มองเห็นว่าเราทาอะไรไปบ้าง
เดี๋ยวเราจะใช้สี Foxy นะคะ จาก Palette Naked Basics เหมือนเดิมนะคะ
แก้มมาจาริก้าของเรา เราจะใช้ผสมกับนา นานี้ เอาสีเข้มเหมือนเดิมนะคะ เอาสีเข้มลงข้างในก่อน ค่อยมาเบลอข้างหน้า
เดี๋ยวเราจะติด ขนตาเป็นอย่างสุดท้าย เพราะว่าเราเป็นคนติดขนตาได้
ก็เมย์ใช้เวลาติดตั้งประมาณสี่ชั่วโมง ให้ทุกคนรอ
<laughs> เพราะฉะนั้นเราก็จะทำอย่างอื่นไปเพื่อไม่ให้เสียเวลา แล้วเราไปติดมาปุ๊บ กลับมาที่กล้อง อ่า มีขนตาเรียบร้อย
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะดัดเป็นหาง
นี่เราใช้สีนี้ปัดปัดตรงโซนนี้ก่อนนะ แล้วเราใช้สีเข้มเนี่ย ปัดข้างใน หน้าจะได้ดูโฉบเฉี่ยว แล้วก็ปัดแก้ม แต่จริงๆไม่ต้องปัดเยอะก็ได้นะ
เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันดีกว่า มาลงรองพื้นกันดีกว่า วันนี้ใช้ CoverGirl Outlast Stay Fabulous two three in one Foundation นะคะ สี Buff Beige
เสร็จแล้วแก้มเรา
วันนี้อยากให้หน้าแบบเนียนๆนิดนึง เพราะว่าแต่งลุคนี้นะมันเยอะ ถ้าแบบว่าหน้าไม่เนียนเนาะ
อืม
ล็อกอะถ้าจะแต่งตาเข้มๆนะคะ แนะนำให้หน้าต้องแบบนิดนึงนะ
เราจะใช้ bronzer ของ NARS นะคะ bronzer เนี่ยเราไม่ได้เอามาไฮไลท์เฉพาะคางอย่างเดียว เราจะเอามาทำสันจมูก ทำหลายจุดเลย ต้องการความคม วันนี้นะ แปรง
ถ้าใครเลือกสีรองพื้นไม่ดีก็ลงไปถึงคอเลยก็ได้อย่างเงี้ย
จริงๆถ้าเป็นพวกงานปาร์ตี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันแต่งเข้มๆไปเลย
อืม
ลงหน้าขาวเนี่ยไม่ค่อยเห็น แต่ถ้าเกิดงานกลางวันอย่างงี้ก็แบบหน้าก็ไม่ควรจะลอย เราจะดูเหมือนกับไฟไหม้โรงงิ้วหรือเปล่า เธอจึงวิ่ง เธอจึงวิ่งออกมา อะไรแบบนี้วันนี้เราลงแบบว่าดั้งดำนิดนึงนะ
แล้วก็
อย่าไปตกใจ เดี๋ยว เดี๋ยวสุดท้ายตอนจบมันจะดูดีเองอะ คือว่าเราอธิบายไม่ถูก เราต้องการความโดดเด่นอะ งานความคมของหน้า
เมย์จะลงคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ แต่ว่าจะทำให้ตาแบบสว่างนิดนึงด้วย Maybelline Instant Age Rewind Eraser Dark Circle นะคะ
ชื่อยาวมากนะ ถ้าเป็นเราเราจะออก product เราจะตั้งชื่อมันสั้นเดี๋ยวมาซื้อเออเออมาซื้อเออ Maybelline ด้วย Circle หยิบไม่ถูก อันนี้เราลงให้รอบเลยสำหรับเราการทำ shading ของเรา เพราะว่าเราต้องการความคมของโครงหน้า แต่ว่าก็เหมือนเดิมอย่าไปอย่าไปลงเยอะนะ อันนี้คือสีมันสีมันดูเข้มก็จริงแต่เวลาทามามัน soft ไง เราก็เลยลงหนักเท่าไหร่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดคนมีสีเข้มเนี่ยมันต้องเบามือมากๆเลยนะ
อืม
งั้นมันจะดูแย่
ดูแย่
จริงดูแย่ไปเลย ตรงนี้นะก็ทำเพื่อ คือเราเป็นคนที่หน้าเรากลมๆอ่ะ เราก็อยากทำให้มันดูแบบ ตรงนี้มันลึกเข้าไปอ่ะ เราก็จะใช้ Bronzer ทำ bronzer เราใช้ทำทุกอย่างแหละ บางทีถ้าเราลืมที่เขียนคิ้วมาเราก็เอา bronzer มาเขียนคิ้วด้วย ต่อไปเราก็จะลงอันนี้ เราเอาอันนี้มา
เหมือนกันนะคะ เราจะลงคอนซีลเลอร์ใช้ Maybelline Pure Concealer Mineral Healthy Natural Concealer นะ
จริงๆ ชื่อยาวกว่าสำเนาทะเบียนบ้านเราอีกนะ
จริง เพราะฉะนั้นเจ้าของก็ทำให้มันสั้นๆหน่อย
อันนี้คือ Arty Professional Shimmer Face Powder นะคะ ก็คือมันก็เป็น shimmer ที่แทนที่เราจะใช้สีขาวเนาะ เราก็ใช้สีนี้แทน มันจะดู glow กว่า แล้วก็เราจะลงหนักมือแค่ไหนก็ได้ มันจะไม่มีความวอกลอยออกมา ก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ลงด้วย อืม สำหรับเราเราลงเวลา สมมุติเราอยากรู้ว่าเราจะลงไฮไลท์ตรงไหนใช่ไหม เราก็ลองเงยหน้าอย่างเงี้ยนิดนึง แล้วเราดูว่าแสงตกกระทบตรงไหนนะคะ มีตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้สองข้าง ตรงนี้ด้วยใช่ไหม แล้วก็ข้างจมูกเราสองข้าง แล้วก็ตรงนี้ อ่า
ความรู้เยอะ
เหมือนกับสมมติเราไปแต่งหน้าพวกละครเวทีหรืออะไรเงี้ย ก็ตรงเนี้ยสำคัญเพราะว่าเวลาแสงส่อง มันมืดไง ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอย่างเงี้ย หมายถึงว่า หมายถึงว่า on stage นะ มันมืด ถ้า ถ้าเราไม่ทำอย่างงี้ให้นักแสดงอะ ก็จะดูดำๆแบบมองไม่ค่อยเห็น แต่นี้พอแสงส่องปุ๊บเขาจะดูแบบ อย่างเงี้ย มีออร่าใช่
มีอะไร อืม
แต่เราก็จะใช้วิธีนี้วิธีการเดียวกันเพื่อที่จะทำแบบ rocker look
อันนี้ลงแป้งใต้ตานะคะ ใช้ Benefit
ก็จะ powder นะ
Powder Fresh แล้วก็
หรือจะเป็น liquid
ลงแป้งที่หน้าเลยโลดนะคะ ใช้ Rimmel เหมือนเดิม อะไรเดิมๆ สี translucent เอ้ย transparent นะคะ
จริงๆเรารู้สึกว่าตาเรายังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะ เราจะติดขนตาปลอมทีหลัง ได้เราก็จะทาหัวตาของเรา glitter นี้ของ Gino McClay นะคะ
ที่เขียนคิ้วเป็นของ Lunasona สี Natural Brown
เราจะใช้ลิปนี้นะคะ อันนี้สีนี้สีนี้ เราว่าก็ประมาณนี้นะสำหรับเรา ต่อไปเราจะติดขนตาปลอม การติดขนตาปลอมนี่ง่ายมากนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องดูก่อน บางบางเบอร์เนี่ยเขาจะมีแบบว่าหัวตาจะสั้นหางตาจะยาว อย่างนี้ อย่างเช่นอันนี้เราก็ต้องดูซ้ายขวาง่ายมาก แล้วก็วัดกับรูปตาของเราก่อนนะคะ ว่าตาเรายาวขนาดไหนแล้วเราติดขนตาปลอมนะคะ กาว เราแนะนำเลยนะ เราชอบมากเลย กาวของปนัดดาเนี่ย หรือไม่ของอาร์ตี้ก็ได้ คือเขาแบรนด์เดียวกันก็คือแบรนด์ บี เอส แต่ว่าอันนี้คือเรา
สีค่ะ
มันมีเวลาเซ็ตตัวของมัน หมายความว่าพอเราทา ทามันลงไปที่ขนตาปลอมปุ๊บเนี่ย รอให้มันแห้ง รอให้มันแบบมีความหนืดเหนียวก่อนนะ แล้วค่อยไปวางที่ตาเรา ไม่งั้นมันจะ มันจะติดไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราจะติดทั้งวันเลย เราก็เน้นที่หัวกับหางไว้ก่อน ตรงกลางช่าง ช่างมัน ไม่งั้นมันจะเผยอ เผยอหน้า เผยอหลัง
เราใช้บัตรของ Orgasm นะคะ ของมา
เสร็จแล้วเราก็รอแป๊บนึง ระหว่างรอเราก็มาทา มาทาอีกข้างหนึ่ง ไม่ต้องรอนานขนาด ไม่ได้นานอะไรมากนะคะ ไม่ถึงขนาดลงมาซื้อก๋วยเตี๋ยวอะเราค่อย ไม่ใช่ มันก็สักพักนึงอะเนี่ย เราทาสองข้างเสร็จมันก็พอดี มันมีความหนืดพอดี เรามาเริ่มติดกันได้เลย วิธีติดของเรานะ แล้วแต่ขนาดแบบไหนนะ เราไม่มีอุปกรณ์อะไรช่วยนอก นอกจากตัวเลย ก็คือว่าเราติดไปที่ตรงกลางก่อน แล้วเราก็ค่อยติดท้าย แล้วติดหัว
Highlighter นะคะ เป็นไฮไลท์ของ Benefit นะคะ Moonbeam แล้วเราก็จะทับไฮไลท์ที่เราลงไปเมื่อกี้นะคะ ด้วยไฮไลท์แบบฝุ่นนะคะของ NARS นะคะ ชื่อ Avatars อ่ะก่อนทาลิปนะคะ ก็ขอลงลิปบาล์มนิดนึงนะคะ อันนี้เป็น Baby Lips ของ Maybelline ค่ะ แล้วก็ขอลงอีกตัวหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับ tutorial นี้ แต่ว่าอยากใช้ให้มันหมดๆนะคะ ด้วยการที่ตาเข้มมากก็จะทาปากสีนูด เพราะว่าตาแน่นมากจริงๆ
เราคิดว่าของเราได้แล้วนะคะ ของเราก็จะมาจัดแต่งทรงผมนิดหน่อย
ลืมบอกนะคะ อันนี้เป็นสี Creme de Nude นะคะ ของ แม็ก ก็ถ้าปากแห้งมากๆก็ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ ถ้าจะใช้จริงๆก็ลงพวก เขาเรียกว่าอะไรอะ ลิปบาล์มหรืออะไรก่อนเหมือนที่เมย์ลงไปเมื่อกี้ นี่เราสองคนก็ปัดขนตาล่างเพิ่ม
ใช่ เสร็จแล้วนะคะตอนนี้ผมก็ทำมันฟูๆนิดนึง
อืม ของเราเป็นแบบว่าเอาก้าวขึ้นนะ จะได้เห็นตาชัดๆว่าทำอะไรไปอ่า
ใช่ใช่
ก็ขอบคุณที่ติดตามเนาะ ยังไงก็ลองไปปรับใช้ดู
ค่ะ
ใครที่แต่งตามก็ส่งมา ให้เราดูด้วยก็ได้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> อยากเห็นว่าจะทำดีกว่าเราแค่ไหน <laughs> เพราะเรา เพราะเราได้อยู่ในระดับเบสิก
ค่ะ
<laughs> นะ ยังไงก็ บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า เออ โอเค บ๊ายบายค่ะ
อืม